สวัสดีครับผมชื่อ jaonai นะฮะ ก่อนที่เราจะไปเล่นนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาวันนี้ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้อุ้ย เมื่อก่อนติดเกมนี้อยู่ เหมือนกับไททานิกนะฮะ โอ้มีกัปตันสองคนเลยอ่ะ โอ้โนวิชายังไม่แก้เลย นี่คือเรือ Britannic ลดเสียงหน่อยดีกว่าเสียงดัง เรือลำนี้จะเก็บรายละเอียดมากกว่าไททานิกนะฮะ โอ้ย crew member ของอันนี้เหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้เขายังไม่แก้เลย ถึงทำไปมันก็ไม่หยุดจริงอะครับ บอกแล้วมาหยุดนะฮะ ใช้เทคนิคถ้าได้จำได้เหมือนน่าจะหยุดได้ เดี๋ยวผมพาไปดู ข้างใต้ ข้างใต้ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่อัปเดตเลย เดอะบอก Britannic นะ ถ้าเดี๋ยวผมเล่นล่าสุดมันก็อัพ สิบห้า หนึ่งจุดสี่ก็เหมือนเดิมนะ หรือผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้ แมนจัด สิ่งที่สิ่งที่น่าประทับใจนะคะก็คือ นี่ อูลืมเลยกด Q กด Q แลกดอ มันเป็นระเบิดที่เคลื่อนที่เองได้เรือเราไม่ได้ขยับ ปิด จี ยู ไอ ได้แต่ผมไม่ปิด บู อ๋อ it's more แมนจัดเลย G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  จีจีกันจีโน่ จีโน่ห้องสาม ดีกว่าละ สปินมีห้าสิบ เฮ้ รอ set up เลยอย่างเดียว รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรือก็จะเริ่มจมฮะ สิ่งที่ทำให้ผมนั้นหัวร้อนเมื่อก่อนนะคะ ก็คือสิ่งนี้ ก็คือถ้าเกิดยังไม่ออกไปอย่างเงี้ย แล้วกดอย่างเงี้ย มันจะเป็นการดึงขึ้นไป ซึ่งมันทำให้บั๊ก และตอนผมเล่นเมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนี้ด้วย มันแบบเร็วดีอะ แล้วก็เร็วกว่ากัปตัน กัปตันด้วย เมื่อก่อนผมไม่สนเลย เอาแต่ปล่อย ถ้าเห็นอะไรแบบนี้ไม่ต้องสงสัย ไอ้นี่ ผมเผลอไปกดรีเซ็ตเรือแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้เลย ขนาดกัปตันเขายังสู้ผมไม่ได้เลย ผมมารอดชีวิตมาแล้ว เจ็ดสิบห้า รอบ ใน Roblox Titanic รอด รอดไปเป็นร้อยรอบอะ ผมก็ถึงได้ไอเทมนั้นไง ปวดมือ เร็วๆหน่อยสิ มันก็จะติดอย่างนี้เลย ตรงนี้ให้คนอื่นทำ ผมไม่ทำ ปกติพอผมปล่อยเรืออันนี้ใช่ไหม ผมอ่ะ จะ จะลงไปขับก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยกลับมาปล่อยเรือต่อ อันนี้จมเร็วกว่าไททานิกนะ เสียงซ้ำ เฮ้ คือเหมือนการขยับไปขยับมามันเป็นการแบบ ค่อยๆอ่ะ เออ นี่คือบั๊กปกติของเกมนี้ ตรงนี้ผมจะ ตรงนี้ผมจำได้นะคะ มันจะพัง มันจะพังก็คือมัน มันออกไปไม่ได้แล้วอะ เออ มานั้น ไม่มีเหตุผลในการ ในการไอ้นั่นเหรอ ไม่มีเหตุก่อนในการตั้งเรือ เดี๋ยวที่เรือเอียงนี่คืออะไร ผมก็มีเกมนี้ก็มีของปลอมมาฮะ ซึ่งเสียงอย่างน่ากลัวเลย แต่ของจริงอ่ะ อันสมจริงกว่านี้ ที่จริงแล้วเสียงแตรของเรือมันไม่ใช่อย่างนี้นะ ที่จริงอ่ะมันเป็นเสียงต้นฉบับเสียงของมันคืออะไรไม่รู้ แกไม่รอดแน่ โดนใบพัดปั่นตายแน่ ดูแล้วนะ ดูละ ยังไงก็ตาย กำลังช่วยเขาอยู่ เกิด บั๊กปกติของเกมนี้ก็เป็นเหมือนกัน เรือหลุด นี่เดี๋ยวทำให้ดู ว่ามันติดจริงๆ ต้องรอใบพัดหยุดหมุนก่อน ผมถึงจะปล่อยมัน ถ้ารีบปล่อยเกินไป เดี๋ยวมันไปโดนไฟใบพัดปั่น ปั่นเละเลยไง เดี๋ยวจะหยุดแล้วนะ ใบพัดในนี้หมุนแรงสุด โอเค เริ่มปล่อยเลย โอเค จบคลิปไว้แค่นี้นะ